วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Focus Update ของ ACLS 2023 ที่ทาง AHA เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนี้นะครับ สดๆ ร้อนๆ ทีนี้มันจะยังไม่ได้มีอัลกอริทึมใหม่นะสำหรับวันนี้นะครับ เขาจะเป็นแค่อัปเดตตัว recommendation นะครับ มีบางอันที่แก้ไขบางอันที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ สิ่งที่เขาอัปเดตในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 8 หัวข้อด้วยกัน ซึ่งมันก็จะเกือบเกือบเท่ากับจำนวนสไลด์ของผมในวันนี้นี่แหละ ก็คือเรื่อง vasopressor นะครับ แล้วก็ non vasopressor เรื่อง eCPR เรื่อง PCI after cardiac arrest นะครับ เรื่อง TTM เรื่อง diagnosis and management of seizure เรื่อง organ donation นะครับ แล้วก็ diversity equity and inclusion ซึ่ง 2 อันหลังเนี่ยเป็นอันที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แต่ว่าไม่ค่อยมีสาระสำคัญอะไรในการ management ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาจริงๆของเราแล้วอ่ะมันจะมีแค่ 6 อันแรก ซึ่งบางอันมันจะซ้ำซ้อนกับไอตอนที่อัปเดต CPR ที่ผมพูดไปแล้วนะ เริ่มต้นจากอันแรกก็คือ vasopressor นะครับ vasopressor มีอะไรใหม่ ถ้าเราดูตารางเนี่ยมันก็จะดูคล้ายๆกันถูกไหม มันมีแค่ข้อเดียวนะครับที่เพิ่มข้อใหม่เกี่ยวกับยา vasopressor ก็คือการใช้ vasopressin alone หรือ vasopressin คู่กับ methylprednisolone in combination with epinephrine นะครับ ก็คือให้คู่กับอะดรีนาลีนเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในคนไข้ที่มี cardiac arrest นะครับ แต่ว่าพอเอามาเทียบกันแล้ว พอเอามาใช้แทนอะดรีนาลีนแล้วเนี่ย ไอตัว vasopressin หรือว่า vasopressin plus methylprednisolone เนี่ยก็ไม่ได้ให้ benefit ไม่ได้มีข้อดีในการที่จะเอามาใช้แทนอะดรีนาลีน เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยข้อสรุปก็คือการให้อะดรีนาลีนของเราเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ไหนมี vasopressin หรือมีvasopressin plus methylprednisolone เนี่ยเราก็อาจจะเอามาให้ได้ร่วมกับการให้อะดรีนาลีน แต่ผมก็คิดว่าคงน่าจะยังไม่มีใครทำบ้างบ้านเราไม่มี vasopressin ปะแต่ว่าตัว level of evidence เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากระดับ C เนี่ยเป็น B ก็คือตัว LD เนี่ยหมายถึงตัว limited data ก็คือข้อมูลยังน้อยอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น B เป็นตัว R ก็คือมี randomized trial เข้ามาที่เป็น evidence เพิ่มขึ้นนะครับในการให้ เรื่องที่ 2 non vasopressor medication นะครับ ก็คือไอยาอื่น ๆ ที่เราให้นอกจากอะดรีนาลีนนั่นแหละนะได้แก่อะไรบ้างก็พวก amiodarone lidocaine แคลเซียม bicarb แล้วก็แมกนีเซียมเนาะที่เขาพูดถึง ดูเผินๆเออ มันก็เหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ ตัวที่เปลี่ยนไปนิดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ข้อเนี้ย routine calcium is not recommend ถามว่าเขียนเหมือนกันไหม ก็เขียนเหมือนกันก็คือ not recommend เป็น class 3 no benefit แค่ปรับ level of evidence นะครับ โดยที่เดิมเนี่ยมันเป็น non randomized trial ตอนนี้ evidence หนักแน่นขึ้นเป็น randomized trial หมายความว่าเคสที่เราไม่รู้cause ไม่ชัดเจนเนี่ย อาจจะมีบางคนเนาะที่แบบว่าใคร arrest ปุ๊บเนี่ยอะดรีนาลีนมาแคลเซียม bicarb แมกนีเซียมก็คือให้เป็นค็อกเทลไปหมด ก็คือเขาบอกว่าไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้ โดยเฉพาะตัวแคลเซียมที่โอเคเราอาจจะเจอคนไข้ที่เป็น hyper K arrest บ่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเราสงสัยว่าคนไข้อาจจะมี hyper K มีประวัติไตวาย อันเนี้ยยังมี benefit อยู่ส่วนตัวผมก็คิดว่าให้ได้ แต่กรณีนี้ก็คือ routine อ่ะหมายถึงว่าคุณให้ทุกเคสไม่เลือกหน้า อันนี้เขาไม่แนะนำเพราะว่ามันมีpaper ที่ทำออกมาในปีเท่าไหร่นะ 2021 กับ 2022 เหรอ ที่ผมพูดไปในคลิปอัปเดต CPR ตอนนั้นอะว่าเขาไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลจนครบได้ต้องหยุดก่อน เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะดูharm ก็คือดูคนไข้เนี่ย โอกาสรอดชีวิตมันลดลงในกลุ่มที่routine แคลเซียม ที่เราให้แคลเซียมเป็น routine ไปเลยอะ outcome มันดันออกมาว่ามันแย่กว่า เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องหยุดการศึกษาไปก่อน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของไอ้กล่องนี้ที่เปลี่ยนไปตรง level of evidence ว่า เราเริ่มมี evidence ที่หนักแน่นขึ้นว่าคุณไม่ควรให้แคลเซียมทุกราย แต่ว่าในกรณีที่สงสัยก็ยังสามารถให้ได้ ผมก็ยังยืนยันว่าจากประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าเกิดว่าสาเหตุค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะเป็น hyper K ให้แคลเซียมก่อนอะดรีนาลีน คนไข้ ROSC นะครับ ต่อมาเรื่อง eCPR นะครับ เรื่อง eCPR จริง ๆ แล้วประเด็นนี้เราพูดกันไปในอัปเดต CPR ไปแล้วด้วยเหมือนกันว่ามันมีการปรับ wording เล็กน้อย คือตอนนี้หลักๆ หลักฐานการศึกษาเนี่ยมันมีpaper มากขึ้น โดยเฉพาะตัว out hospital cardiac arrest นะครับ in hos ยังน้อยกว่า out hos เยอะกว่า ถ้าสังเกตดูเนี่ย เราระดับ evidence เนี่ยเพิ่มขึ้นนะ เออ ก็คือจาก 2B เราได้รับการอัปเกรดเป็น 2A แล้วก็ตัว level of evidence จาก limited data ก็เป็น randomized นะครับ เปลี่ยน wording จากคำว่า may be consider เป็น reasonable ก็คือมันมีการศึกษา แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็น observational study นะ ที่ทำในout hospital cardiac arrest แล้วก็เขาว่ายังบอกว่ามันส่วนใหญ่มันยังเป็น single center อยู่ มันอาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ criteria แต่ละที่ที่เขาศึกษามันไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเขายังไม่สามารถที่จะเจาะจงได้ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะ มันจะมีคำว่าเนี่ย for selected cardiac arrest patient ทั้ง 2 อันนะ ทั้งของปี 2020 แล้วก็ปี 2023 ก็คือเขาบอกว่าเลือกใช้ได้นะ น่าจะมีประโยชน์ มีหลักฐานหนักแน่นมากขึ้น ในกลุ่มผู้ป่วยเฉพาะ ซึ่งเฉพาะขนาดไหนนะครับ ในตัว paper ก็บอกว่าเราเองเราก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะจงได้เหมือนกันว่า นิยามของกลุ่มผู้ป่วยเฉพาะในการทำ eCPR เนี่ยจะมีcharacter ยังไง ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน เพราะว่าแต่ละการศึกษาอย่างที่บอกคือ criteria ที่เขาทำอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดยสรุปคร่าวๆเนี่ยเขาพอจะจับกลุ่มมาได้ว่าโอเค 1 คืออายุน้อยน่าจะดีกว่าอายุมากนะครับ อย่างที่ 2 คือโรคประจำตัวน้อย comorbid น้อยๆ แน่นอนมันก็ดีกว่า น่าจะดีกว่าอยู่แหละ ชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือกลุ่มที่ชัดเจนว่าเป็น reversible cause ที่เราคิดว่าจะสามารถรักษาได้คือส่วนหนึ่งเขาก็จะชอบไปทำในพวกที่เป็นแบบ shockable rhythm ที่น่าจะเป็นโรคหัวใจ แต่ว่าแบบปั๊มไม่ขึ้นสักทีอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตัว ECMO หรือ eCPR เนี่ย จุดประสงค์ของมันอ่ะคือการซื้อเวลา โดยที่ตัว ECMO มันสามารถที่จะทำให้ circulation การหมุนเวียนเลือดของร่างกายเนี่ย มันใกล้เคียงกับปกติเนาะ คือปกติแล้วเนี่ยเราทำ high quality CPR เราทำ chest compression เนี่ย เราต่อให้ทำดีแค่ไหนเนี่ย ตัวเลขมันก็ออกมาว่า cardiac output เนี่ยมันออกมาได้แค่ประมาณสัก 30%ของปกติ แต่ขณะที่ ECMO เนี่ยมันสามารถทดแทนได้เกือบ 100%เพราะฉะนั้น ECMO ก็เลยจะเป็นตัวซื้อเวลาที่ดี แต่ว่าเราจะทำเราก็ต้องมีเหตุผลว่าเราซื้อเวลาไปเพื่ออะไรนะครับ ซื้อเวลาไว้ก่อนกว่าจะลากไปเข้าห้อง cath อ่ะหรือว่าซื้อเวลาไว้ เดี๋ยวอันเนี้ยมันเป็นแบบ viral myocarditis เดี๋ยวรอมันฟื้นอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ชัดเจนถ้าจะทำก็ทำได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือยังเขาทาง AHA ไม่ได้กล่าวถึง definition ชัดเจนว่า selected patient ในกลุ่มนี้เนี่ยคือใครบ้าง เรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่อง PCI หลังจาก cardiac arrest ซึ่งอันเนี้ยเราก็มีคอนเทนต์แยกออกมาแล้วเหมือนกันก็คือ paper COACT Trial และ Tomahawk Trial ซึ่งไอ้ paper 2 อันเนี้ยมันตีพิมพ์แบบปี 2019 กับ 2021 ใช่ไหม มันก็เลยแบบ เฮ้ย ตอน ACLS 2020 อ่ะเขาอาจจะยังรวบรวม evidence แล้วมันแบบ paper เดียวเองยังไม่ชัดเจน แต่ว่าพอมันมี2 paper ปุ๊บ น้ำหนักมันมากขึ้นนะครับ สิ่งที่อัปเดตมาก็เห็นได้ชัดเจนเนาะ อันฝั่งหนึ่ง3กล่อง ฝั่งนี้มี 4 กล่องนะครับ ตัวสุดท้ายเลย no benefit นะครับ เป็น recommendation ที่ออกมาใหม่ กล่าวไว้ว่า Emergent coronary angiography is not recommended over delay or selective strategy in patient with ROSC after cardiac arrest in absence of ST elevation, shock, electrical instability, sign of significant myocardial damage, and ongoing ischemia. ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปที่ผมอธิบายรายละเอียดของไอ้ paper เจ้า 2 ตัวเนี้ยทั้ง COACT แล้วก็ Tomahawk เนี่ย ก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าเขาทำเปรียบเทียบกันระหว่างที่ คนที่ทำ EKG post arrest แล้วไม่มี ST elevation รีบไป cath กับ delay cath ซึ่ง delay เนี่ยก็มีตั้งแต่ 24 ชั่วโมงไปจนถึง 5 วันนะครับ ก็พบว่าอัตราตายไม่แตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า วลีที่บอกว่าคิดอะไรไม่ออกบอก MI ตอนนี้ก็คือไม่สามารถใช้ได้แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่า post arrest แล้วคุณทำ EKG 12 lead แล้วไม่มี ST elevation ไม่มี cardiogenic shock หรือว่าไม่ได้มีแบบ electrical storm นะครับ ไม่มีเหตุผลที่ต้องรีบเอาไป PCI สาเหตุเพราะว่ามันมีบางส่วนอะที่มันเป็น non cardiac cause ใช่ไหมแล้วทีนี้เรามัวแต่แบบเฮ้ยหาอะไรไม่เจอเอาไป cath ก่อน ปรากฏว่ามันเสียเวลา แทนที่คนไข้จะได้ resuscitate ดีๆ อยู่ใน ICU ได้ control temperature ได้ยา vasopressive ได้ยา inotropic ที่แบบ control BP ให้มันดีๆ มัวแต่ไปเสียเวลาในห้อง cath มันก็จะทำให้การ resuscitate เนี่ย มันไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะ ซึ่งผมก็ยังย้ำ เพราะปัจจุบันนี้ผมก็ยังเจออยู่ด้วยความที่ ผมเป็นคนรับ refer ผมก็จะเห็นเรื่อยๆว่า เออบางทีมันก็ยังมีเคสที่ขอ refer มาโดยที่แบบ มันไม่ได้ดูเป็น MI ชัดเจน EKG แบบ post arrest ก็ไม่ได้มี ST elevation อะไรแบบนี้ครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหลักนะครับ ก็คือเรื่อง targeted temperature management หรือว่าที่เรายังติดปากกันว่า therapeutic hypothermia นะครับ อันนี้เป็น indication ก่อน เดิมเนี่ยมี 3 กล่อง เขายุบมาเหลือกล่องเดียว เพราะว่าไม่รู้ว่าจะแยกทำไม ถ้าเราลองอ่านดูเนี่ย ปี 2020 มันแยกกล่องมันบอกว่า recommend TTM ใน adult คนที่ไม่ follow command หลังจากฟื้นจาก out hot แล้วก็ อันเนี้ย อันที่ 2 เนี่ย ประโยคเดิม แล้วก็เปลี่ยนจาก out hot เป็น in hot แล้วก็ initial non shockable rhythm ตรงนี้ข้างบนเป็น any initial rhythm นะ ว่า rhythm ใดๆทำได้หมด in hot กล่องหนึ่งเป็น initial non shockable และอีกกล่องหนึ่งเป็น initial shockable แค่ level of evidence ต่างกันนิดเดียว แยกมาคนละกล่องเหมือนแบบ อยากให้มันเยอะอะ เออเหมือนเวลาเราเขียนเขียนเรียงความสมัยเด็ก ๆ ที่แบบว่าเอาเว่นเว่นไว้ก่อน เน้นน้ำไม่เน้นเนื้อใช่ไหม อันนี้พอๆกันเลย พอมาปีนี้น่าจะบอกว่าโอเคเนื้อหาเยอะแล้วงั้นยุบแล้วกัน ก็คือทำให้ทุกคนเลย แต่ว่าเปลี่ยนจาก TTM เป็น temperature control นะครับ ใครก็ตามที่ ไม่ทำตามสั่งหลังจาก ROSC นะครับ ไม่สนใจว่าจะตายจะ arrest ที่ไหน rhythm จะเป็นอะไร การรักษาได้อะไรมา สามารถที่จะไปทำ temperature control ได้ทั้งหมดอ่ะทีนี้ตัวเลขเปลี่ยนไปยังไง เรามาดูสไลด์ถัดไปกันนะครับอ่ะเราจะเห็นว่าใน performance of TTM กับ performance of temperature control เนี่ยจำนวน box มันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จาก paper ใหญ่ๆ 2 paper เช่นกันนะครับ ก็คือตัว TTM2 นะครับ Targeted Temperature Management 2 แล้วก็ Capital Chill นะครับ ซึ่งเป็น paper ที่ออกมาไล่เลี่ยกับช่วงที่เขา publish ตัว ACLS 2020 เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอัปเดตไม่ทันนะครับ พอ paper 2 paper นี้สมบูรณ์ปุ๊บ มันก็เลยมีข้อมูลมากขึ้นว่า โอเค เขาทำพยายามเปรียบเทียบว่าอุณหภูมิที่ต่ำกับอุณหภูมิปกติ ผลแบบ neurological outcome มันต่างกันไหมนะครับ โดยที่ตัว TTM2 เนี่ยเขาเทียบ 33 องศาเซลเซียส กับ normothermia แล้วก็ prevent fever ที่ไม่เกิน 37.8 องศานะครับ ก็พบว่า neuro outcome ไม่ต่างกัน ส่วน Capital Chill เนี่ยเทียบ 31 องศากับ 34 องศาเซลเซียสนะครับ ผลไม่ต่างกันเช่นเดิมนะครับ ตัว paper ใหม่ของ AHA ที่เขาอัปเดตในรอบเนี้ยเขาก็เลยใช้คำอธิบายที่มันอยู่นอกกล่องเนาะเขาใช้คำอธิบายว่าโอเค2 paper เนี้ยมันทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับ range อ่ะเกี่ยวกับกรอบว่าเราควรจะตั้ง temp ไว้ที่เท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม เรายังขาดข้อมูลในเรื่องของว่ากลุ่มไหนเราควรจะทำต่ำกลุ่มไหนเราควรจะทำ normothermia เพราะฉะนั้นในกล่องแรกเนี่ยเขาก็เลยยัง keep lower rate lower range อ่ะต่ำสุดเอาไว้ที่ 32 เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน แต่ว่าเขาขยับตัว upper range จาก 36 ซึ่ง 36 ก็ยังแบบมันก็เป็นแบบ mild hypothermia นิด ๆ เนาะขยับขึ้นไปเป็น 37.5 ก็คือเป็น normothermia แล้วก็พยายาม prevent ไม่ให้เกิด fever นะแค่นั้นอันนี้เป็นตัวแรกเลยที่เขาเปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะอย่างที่พูดไปเมื่อตะกี้ก็คือ เรายังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะ specify ว่ากลุ่มไหนควรจะ 32 33 กลุ่มไหนควรจะ 36 37 อะไรเงี้ยอ่ะยังไม่มี Data เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้ว่ากลุ่มไหนควรจะทำแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมว่ามันมีข้อดีขึ้นนะ ก็คือในที่ที่แบบอุปกรณ์ไม่เพียงพอที่จะทำ hypothermia อะไรเงี้ย โอเค เราก็รู้แล้วว่าเราสามารถที่จะ keep แค่ normothermia แล้วก็ป้องกันไม่ให้มี fever ได้ มันก็น่าจะทำให้บางโรงพยาบาลที่ทรัพยากรไม่เพียงพอไม่มีพวก cooling pad ทั้งหลายทั้งแหล่ ก็น่าจะสามารถเหมือนกับว่ามีกำลังใจในการรักษามากขึ้นแล้วกันว่าอย่างนั้น ว่าโอเคเราทำแบบนี้แล้ว outcome ของคนไข้เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ ไม่ได้แตกต่าง อ่ะทีนี้ต่อมาก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าเรา prevent fever นะครับ มันต่างกันนิดนึงอ่ะ คือของเก่าบอกว่าใน comatose patient อ่ะ แต่ว่าในของใหม่เนี่ยมันเป็น unresponsive to verbal ก็คือไม่ทำตามคำสั่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโคม่า คือแบบลืมตาตาลอยๆ ไม่ทำตามสั่ง อันเนี้ยก็ป้องกันไข้ แต่ก็เป็น 2B เหมือนเดิมนะครับ 2B เหมือนเดิม ต่อมาอันใหม่อีก 2 อันนะครับ อันใหม่อีก 2 อันเนี่ยก็คือคนที่มีhypothermia อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ ROSC แล้วก็ไม่ response ต่อ verbal command นะครับ เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรีบ rewarm คนไข้ขึ้นมา ให้เร็วกว่า 0.5 องศาเซลเซียสต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือ slow rewarming นั่นแหละ อย่างเช่นคนที่อาจจะแบบเปียกน้ำหรือว่าถ้าในต่างประเทศก็อาจจะเป็นแบบพวกที่โดนหิมะถล่มใส่อะไรพวกนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเริ่มด้วย hypothermia อยู่แล้ว ไม่ต้องรีบเอาขึ้น ค่อยๆขึ้น ช้าๆนะครับช้าๆ ก็เป็น 2B นะครับ level of evidence เนี่ยยังเป็น expert opinion นะ EO อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของการให้ cooling นะครับ ว่าประโยชน์ของการให้ cooling method อื่นๆ นอกจากrapid IV ที่เป็น IV เย็นเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจน ก็คือตอนนี้เรามี evidence เฉพาะการให้ IV ที่เป็น cold IV นะครับ แต่ว่าในส่วนของ pre-hospital cooling method ต่างๆ นะ pre-hot นะ ย้ำว่า pre-hot unclear นะครับ unclear ข้อ 3 เหมือนเดิมนะไม่แนะนำให้เป็น routine อะเรื่อง cold IV อะต่อมาเป็นเรื่องของ seizure management diagnosis แล้วก็ของอันใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มคำว่า other epileptiform activity เข้ามาด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา detect ได้จาก EEG ถูกปะอันที่เปลี่ยนก็คือมีอันนี้นะครับ recommend ทำ EEG เพื่อ diagnose seizure ในคนที่ไม่ทำตามสั่งนะ เพิ่มมันเหมือนมันเป็นการทำเพิ่ม range อะก็คือคล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนจาก comatose อะเป็น not follow command ก็คือไม่ต้องถึงขั้นโคม่าลืมตาแต่ว่าแบบงงๆ ไม่ทำตามสั่ง เราก็ไปทำ EEG นะครับ ทีนี้ต่อมาของใหม่นะครับ เรามีของใหม่หลายกล่อง อ่ะข้อแรกก็คือเราอาจจะทำ monitor ที่เป็น continue monitor EEG หรือว่าเราอาจจะทำซ้ำได้ในคนที่ยังไม่ follow command นะครับ คือมอนิเตอร์ยาวหรือว่าเราอาจจะทำซ้ำๆสั้นๆ ซ้ำๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือห่างเหินจากวงการนี้มานานแล้วว่าปกติเขาทำนานแค่ไหน อันนี้ไม่รู้นะครับ ใครเป็น neuro ก็คอมเมนต์ให้ด้วยก็ดี <laughs> ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นข้อที่ evidence up จาก 2B เป็น 2A นะครับ ก็คือการรักษา non convulsive seizure ที่ diag จาก EEG เนี่ย reasonable นะ ในผู้ใหญ่ที่รอดจาก cardiac arrest ได้นะครับ ของเดิมเนี่ยเป็นแค่ may be consider ตัว level of evidence ก็เพิ่มขึ้นจาก C limited data นะครับ เป็น B randomized นะครับ ก็คือมีเหตุผลมากขึ้นว่า โอเค ควรให้การรักษากลุ่มที่เป็น non convulsive seizure ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่า detect ได้จาก EEG นะครับ อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นอันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือการรอรักษาด้วย non sedating anti seizure นะครับ may be reasonable นะฮะอาจจะมีประโยชน์นะครับ ในคนที่ทำ EEG แล้วเป็น pattern ictal interictal continuum เป็นยังไง ไม่รู้ <laughs> เออ EEG อ่ะ ไม่ใช่ EKG ถ้า EKG อ่ะจะบอกได้นะครับ ก็เป็นexpert opinion นะ อันนี้สองข้อล่างไม่มีอะไรใหม่นะครับ ไม่มีอะไรใหม่ หน้าผมบังไปครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไร ต่อมาสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็น recommendation เรื่องของการบริจาคอวัยวะ ซึ่งเห็น 4 กล่องเนี่ยสรุปสั้นๆ ได้ประเด็นเดียวก็คือพิจารณา organ donation ทุกรายถ้าเป็นไปได้นะฮะสรุปจริงๆ มันสรุปได้แค่นี้แหละ ก็คือมันก็จะมีโอ้ลั่น มันก็จะมีรายละเอียดว่าโอเค consider ในทุกคนที่มี ROSC แต่ว่าเข้า criteria แบบ brain dead แล้วก็ไปพิจารณา organ donation หรือว่าคนที่เราต้องแบบพิจารณาตั้งแต่ plan withdrawal life sustaining therapy อย่างเช่นคนไข้ถ้าแบบเหมือน bleed ในหัวแล้วอยู่ได้ด้วย tube อ่ะ มี tube เพราะคนไข้เหมือนrespiratory system โดนกดไปแล้ว แล้วอยู่ได้เพราะว่าใส่ tube แล้วมี ventilator ถ้าเรา plan ว่าโอเคจะ off ventilator และคิดว่า brain dead ก็ไปคุยซะก่อนนะไปคุยซะก่อน ซึ่งไอ้สองข้อนี้มันก็ไปด้วยกัน แล้วก็ พิจารณาตามกฎหมายและข้อควบคุมนะครับของแต่ละประเทศ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยก็ เขาถือว่า organ donation เนี่ยถือว่าเป็น outcome ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะที่ เป็นเหมือนเป็นตัวชี้วัดในการพัฒนา system of care ก็คือเหมือนเอา organ donation อาจจะเอามาตั้งเป็น KPI อะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ เอามาตั้งเลยว่าโอเค เราอยากให้แบบอัตรา organ donation ให้มันได้เป้าอะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่แบบช่วยต่อชีวิตคนอื่นๆได้อีกหลายคน ซึ่งประเทศเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเรามี organ donor ปริมาณค่อนข้างมากจากอุบัติเหตุจราจร ข้อสุดท้ายเป็นประเด็นเรื่องของความแตกต่างความหลากหลาย ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นของนักวิจัยไม่เกี่ยวกับคนไข้ ว่าเหมือนกับให้คำนึงถึงแบบ การศึกษาที่แบบในคนที่มีพื้นหลังที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ ให้ collect data พวก demographic data ให้ complete นะ ซึ่ง ก็ มันก็อย่างที่ผมบอกคือไอ้ประเด็นเนี้ยมันก็สำหรับนักวิจัย ซึ่งผมว่ามันก็เป็น common sense นะ มันก็เหมือนเอามาใส่ให้มันดูเยอะๆ ประมาณเนี้ย หมดแล้ว The end.
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ